Nippon Cross-Link ในสี Weatherbond ที่ครบทุกความต้องการจบปัญหา ทนทานนาน 15 ปี
นี่คือภาพที่คุณอาจจะเคยเห็นในโฆษณา Nippon Paint Weatherbond ของเรา ในหมายเหตุมากมายขนาดนี้ มีสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้เราจะมาทดสอบให้คุณได้เข้าใจกันครับ ว่า Nippon CROSS-LINK เทคโนโลยีสีที่ครบ จบ ทน มีคุณสมบัติการทำงาน และช่วยปกป้องบ้านของคุณให้สวยทนทานได้อย่างไรบ้าง คุณสมบัติแรก Best Shield ครบ จบทุกปัญหาลอกล่อน ทนทานนาน 15 ปี และนี่คือเครื่อง QUV เครื่องมือที่เปรียบเสมือน Time Machine ที่จำลองสภาวะอากาศ ช่วยเร่งเวลาให้ครบ 15 ปีแบบไม่ต้องรอนาน เห็นไหมครับว่าสีทาภายนอกที่สวยก็ต้องทนทานยาวนานด้วย แต่ยังไม่พอครับ ต้องมาดูกันว่าสีจะสามารถยึดเกาะได้ดีอยู่ไหม ต้องติดทนไม่ลอกล่อน เนื้อฟิล์มสียึดเกาะผนังได้ดี นี่แหละครับคุณสมบัติของ Best Shield คุณสมบัติต่อมาคือ Best Cover ที่ครบจบปัญหารอยแตกลายงา นี่คือฟิล์มสีที่เราจะนำมาทดสอบการยืดตัวของสีกันครับ เนื้อสีที่มีความยืดหยุ่นมากกว่าจะช่วยปกปิดรอยแตกลายงาได้ดีกว่า และนี่คือตัวอย่างผนังบ้านที่ทาสี Nippon Paint Weatherbond ของเราและสีทั่วไป เนื้อสีของ Nippon Paint Weatherbond ยืดหยุ่นมากกว่า จึงปกปิดรอยแตกร้าว ช่วยป้องกันน้ำซึมผ่านผนัง พื้นผิวอาคารจึงถูกดูแลปกปิดและปกป้องเป็นอย่างดี นี่แหละคือคุณสมบัติของ Best Cover อีกหนึ่งคุณสมบัติที่สำคัญคือ สีต้องสวยสู้มลภาวะ รองรับสภาพอากาศของประเทศไทยได้ดี นั่นคือ Best Clean ที่จะช่วยปกป้องบ้านคุณจากมลภาวะและสิ่งสกปรก ทำความสะอาดตัวเองได้ง่าย แถมยังทนต่อการขัดถูด้วยนะครับ อีกหนึ่งคุณสมบัติที่สำคัญของสีที่ต้องมีให้ครบจบปัญหาความร้อนสะสมในตัวบ้านคือ Best Reflection ด้วยเทคโนโลยี Solar Reflect ที่จะช่วยให้ผนังบ้านของคุณเย็นลงได้สูงสุดถึง 12 องศา เราจึงทดสอบด้วยความร้อนจากหลอดอินฟราเรดมายิงใส่ผนังบ้านของคุณ ด้านในบ้านเราจะวางไอศครีมไว้เพื่อทดสอบความร้อนสะสมที่เกิดขึ้นภายในบ้าน จะสังเกตได้ว่าบ้านที่ทาด้วยสี Nippon Paint Weatherbond ไอศครีมจะละลายช้ากว่า เราลองมาดูอุณหภูมิสะสมของบ้านกันครับ ฝั่ง Nippon Paint Weatherbond สามารถสะท้อนรังสีแสงอาทิตย์และความร้อนได้ดี ทำให้บ้านของคุณเย็นกว่า และนี่คือเทคโนโลยี Nippon CROSS-LINK ที่ช่วยปกป้องบ้านของคุณให้สวย ทน จบทุกปัญหาเรื่องสี ครบที่รุ่นนี้สี Weatherbond
日本ペイント。